วิบากกรรมเก่าของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมาดูกัน พฤหัสบดีนะ มีวิบากกรรมที่ ชัดเจนอยู่ข้อหนึ่งขอพูดกันเลยได้ป่ะ คือคนเกิดพฤหัสบดี เป็นคนที่เคย ทำกรรมเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มาก่อน ดังนั้นเกิดมาภพชาตินี้ จะมีสองอย่าง อย่างแรกคือ ผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยปลื้ม ทำอะไรโดน ปัดแข้งปัดขา คล้ายกับว่าชีวิตจะขึ้นไป ได้ดิบได้ดีแล้วเชียว แต่ปรากฏว่า โดน ผู้ใหญ่ บล็อกตำแหน่งหน้าที่ ถูกผู้ใหญ่ แช่แข็งไว้ discredit คือไม่ให้ ความน่าเชื่อถือมันทำให้คนที่เขามี ความ เขาเรียกนะ มีศักดิ์ศรีของผู้ใหญ่ที่เขาจะกดเราเอาไว้ เราก็จะเจอกับ ความไม่เจริญรุ่งเรือง ในหน่วยงาน ในสายงานของเรา เปลี่ยนงานย้ายงานเป็นบ่อยนะพระฤหัสบดี เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพระฤหัสบดีก็ มาทำอะไรของตัวเองบ้างก็ได้ พอมาทำของตัวเอง วิบากกรรมข้อ2มันก็ตามมาก็คือ ไอ้ความดื้อรั้นถือดีของตัวเอง มันทำให้ พัฒนาได้ล่าช้า แล้วพอต้องไปเจอกับลูกค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ อายุมากกว่าเรา ก็จะเกิดความ กระทบกระทั่งกันได้ง่าย คือถ้าเขาจะเอ็นดูเรามันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆช่วงสั้นๆ พระฤหัสบดีก็เลยกลายเป็นว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยอยู่แบบพระฤหัสบดีหลายต่อหลายคนนะ เป็นคนที่ มีปัญหากับญาติพี่น้อง พอลับหลังนี่นะ โดน นินทาว่าร้าย โดน เขา พูดถึงในเชิงที่ไม่ดีไว้ก่อน คล้ายกับ เวลาที่เราทำดีก็แล้วแต่ เราจะมีคนมองในแง่ร้าย ตีความไปใน ทางที่เสียหาย บางคนบอกโอ้โห ขนาด นั่งหายใจอยู่เฉยๆยังมีความผิดเลยเนี่ยเราจะเจออย่างนั้น ดังนั้นคนเกิดพฤหัสบดีนะ ถ้าเกิดรู้ตัวนะ จะได้ไม่ต้องเครียด คือ อยู่เฉยๆ ถ้าคนจะเกลียดเขาก็เกลียด <laughs> ดังนั้นพฤหัสบดี ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำการทำงานตามอุดมการณ์ของตัวเองไป มันแก้ไม่ได้หรอกเอาจริงๆคนเรานะ คนเราอ่ะมันจะไป แก้คนอื่นไม่ได้ ไปควบคุมคนอื่นอาจจะได้บ้างถ้าเราพอมีอำนาจ อำนาจก็มีอยู่ไม่กี่ทางอำนาจโดยตำแหน่งหน้าที่ อำนาจเพราะเขารักเรา อำนาจเพราะ เรา เป็นผู้ให้บางอย่างกับเขา อำนาจเพราะเรามีกำลังมากกว่าเขาอะไรทำนองนี้แต่ถ้าเราไม่ได้มีอำนาจ ในทางใดทางหนึ่งใช่ไหม เราอ่ะไม่ต้องคิดไปเปลี่ยนใครหรอก เราทำอะไรบ้างสิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือ การที่เราเลือกที่จะปฏิบัติตัว ให้มีความอ่อนน้อมเข้าไว้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราเก่งเราเจ๋งนะเราอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่เวลาที่เราจะต้อง เจอกับคน ที่ ทุกๆคนเลยแหละที่อยู่รอบตัวเราเราถ่อมตัวเข้าไว้ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าใช่ไหม เป็นลูกค้าเป็นคนที่ มีโอกาสที่จะสนับสนุนเราเงี้ย เราก็ระวังสิ่งที่เป็น เขาเรียกนะ ทิฏฐิ ที่เรารู้สึกว่า เราก็เจ๋งเราก็แน่อย่างเงี้ยเอาไว้ใช่ป่ะ ผลคืออะไรผลแบบ เห็นทันตาเลยก็คือเราก็มีความน่ารักเกิดขึ้น เราก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเราน่ารัก พอเขารู้สึกว่าเราน่ารักใช่ไหม ธุรกิจการงานอะไรของเรามันก็ ไปได้ คล่องขึ้นแล้วกันใช้คำว่าคล่องขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสุดท้ายปลายทางเลยอ่ะ คนพฤหัสบดีอ่ะจะหากินกับสิ่งที่เป็นชื่อเสียงอยู่ บ่อยๆเพราะถ้าหากว่าคนเขามีความสุขกับเราแฮปปี้กับเราใช่ไหม ไอ้เรื่องของ ความ ที่จะเชิดชูเราขึ้นไป ให้มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี จะอวยเราให้เราโด่งดังแล้วคนมาอุดหนุนมาจะรีวิวให้เราดูดีมันตามมาเองครับคือเขาต้องมีความรู้สึกมีความสุขกับเราก่อน พอเข้าใจยังว่า กุญแจสำคัญของคนที่เกิดพฤหัสบดี ที่จะแก้ไขวิบากกรรมของตนเองได้นั้นน่ะมันต้องใส่ความอ่อนน้อมอ่อนโยนเข้าไปในตนเองให้มาก อันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าแก้ไขตรงจุดตรงประเด็นนะ ถ้าคนรู้สึกว่าเราแข็งมากเราก็อ่อนบางทีอาจารย์เคยได้ยิน ครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆเขาบอกว่า เวลาที่เรา จะน่ารักหรือเปล่าขึ้นอยู่กับหลังเรา หลังเรา แผ่นหลังเราเนี่ยนะ เขาบอกไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับตรงกระดูกสันหลังเรากระดูกสันหลังที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะบอกใช่เป็นยังไง หลังก็ต้องอ่อน อ่อนยังไงอ่ะอ๋อเวลาเดินผ่านคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้เอาแบบไทยๆนะแต่จริงๆมันก็เอาไปแอพพลายได้ เวลาที่เดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหลังต้องอ่อนต้องโค้ง ต้อง มีการเหมือนกับว่า ก้มหัวให้คนที่ควรก้มหัวบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะโอ้โหเราเหมือนกับว่า เก่งเจ๋งแน่ตลอดเวลามันก็ได้เป็นตัวเอง 100% ได้แต่ว่า ความเหนื่อยของชีวิตที่ตามมามันก็อาจจะมากพอสมควร ให้ข้อคิดไว้ข้อหนึ่งได้ไหมว่า รวงข้าวเพราะเราเคยเห็นรวงข้าว ไม่ว่าจะเป็นในทุ่งนาหรือว่าที่เห็นในภาพไหม รวงข้าวที่มีข้าวเต็มเมล็ดนั้นน่ะพวกเรา ข้าวอุดมสมบูรณ์และอวบอิ่มนั้นน่ะ มักจะโน้มลงต่ำเสมอ แต่ในรวงข้าวมันจะมีข้าวที่ลีบๆเล็กๆอ่ะมันพุ่งชูชันเลยว่า เราเม็ดนิดเดียวอ่ะ <laughs> แต่ว่าเรา พุ่งชูเราแข็งเลย นั้นข้าวที่ เต็มอิ่มอุดมสมบูรณ์ ดีแล้วอ่ะ จะโน้มต่ำลงมา เปรียบเสมือนกับบุคคลที่มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัว มีดีอยู่ในตนเองก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัว มี สิ่งที่จะให้คนอื่นก็แสดงออกด้วยความละมุนละม่อมจริงใจจึงจัดว่าเป็นคนที่น่ารักและชนะใจและไอ้ความชนะใจของเรามันจะนำพามาซึ่งความสุขความสำเร็จมาถึงตัวเราจริงหรือไม่ลองคิดดูกันแล้วกัน ส่วน การที่ เราจะไปแก้ไขสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย เราก็ลองไป แก้ไขด้วยตนเองส่วนอาจารย์จะช่วยเราอย่างนี้ก็คือ ใครที่คิดว่าตั้งใจจริงเลยจะถอนอาถรรพกรรมเก่า สิ่งไม่ดีที่เคยติดตัวมาให้หมดให้สิ้นไปเลยนะ บางทีก็เป็นคำสาบานเก่ากับใครบางคนหลายๆคน เป็นสิ่งที่ติดค้างอยู่กับ เจ้ากรรมนายเวร เป็นสิ่งที่ เป็น บาปบางอย่างที่เรารู้สึก มันยังอยู่ในใจเราบางทีก็ ระลึกได้คือรู้ในภพชาตินี้บางทีไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันรู้สึกว่ามันติดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำให้ชีวิตเราอ่ะมันไปไม่สุดสักทีอ่ะหนึ่งพยายามไปแก้ในสิ่งที่อาจารย์พูดให้หมดกันนะ สองถ้าแก้ไม่ได้ไม่ไหวจริงๆเอาไม่อยู่อ่ะ ให้แจ้งอาจารย์บอกอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์จุดเทียนเพื่อบอกแก่ เทวดานะ16ชั้นฟ้าแล้วก็อบายภูมิอีกนะ15ชั้นดิน เพื่อให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ได้รับรู้ ได้อภัยได้ถอนเอาสิ่งที่เราอ่ะ เคยมีเคยติดตัวมาให้มันมาลายหายไปในภพชาตินี้ตั้งแต่ตอนนี้เลย จะได้ไม่ต้องติดไปภพชาติหน้า จะได้ไม่ต้องมีชีวิตที่ทนทุกข์จะได้ไม่ต้องมามีความรู้สึกติดค้างชีวิตมันจะได้ก้าวหน้าต่อไปนับจากวินาทีที่เราถอนกรรมเก่าออกไปอาจารย์จะเอาชื่อสกุลวันเกิดของเรานะเป็นการบุคคลนะทำให้ทีละคนนะ ทำการถอนออกไปคนเรา พอถอนเสร็จอาจารย์ก็จะเอา เทียนเนี้ยไปจุดต่อหน้าองค์เทพศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านประทานพรเอาคำอธิษฐานของอาจารย์ที่สวดในชื่อเราขึ้นไปเราจะส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เราดูให้เราอธิษฐานจิตเสมือนกับเรา มาได้ทำด้วยตนเองการจุดเทียนของอาจารย์นั้นจะทำให้ทีละคนร้อยฐานให้ทีละคนก็ขอให้วันหนึ่งโอกาสที่เราจะได้จุดเทียนถอนอาถรรพ์กรรมเก่าได้มาถึงแล้ววันนั้นจะเป็นวันแห่งความสำเร็จของพวกเราตลอดไป